กันกัน อ่ะพี่พร้อมแล้วนะ
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโค้ชบุญมีปลุกพลังความคิดนะครับผม
ค่ะ โค้ชปุ้มปั้นเปรมชนกค่ะ
วันนี้ก็มาต่อคลิปอีกนะครับ ก็คือ
ค่ะมาจะต่อถัดจากคลิปที่แล้วนะคะเราตอนนั้นเราคุยไว้ถึงในส่วนของการซื้อลิขสิทธิ์เนาะ
เออ ครับ อืม
ว่ามีสี่ไซส์ให้เลือกนะคะ
อ่าแล้วเราก็จะมาเจาะลึกลงไปเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นว่ามีอะไรลึกๆลงมานะครับอ่า
ว่า ค่ะ ค่ะ
เชิญโค้ชปุ้มได้ต่อเนื่องเลยนะครับผม
ค่ะ ก็คือการซื้อลิขสิทธิ์นะคะ ก็เท้าความนิดนึง เราบอกไปแล้วนะคะว่ามีสี่ไซส์ด้วยกัน คือไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ซึ่งแต่ละไซส์นะคะ ก็จะมีกระเป๋าสตางค์หรือว่าที่ดินแตกต่างกันนะคะ ขอเรียกเป็นที่ดินแล้วกันนะคะ ว่าถ้าไซส์ S นะคะ ก็มีอยู่แปลงเดียวเนาะ ทำมูลค่าได้สูงสุดต่อวัน ห้าพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นไซส์ M นะคะ ก็จะมีสามแปลงค่ะ ทำมูลค่าได้สูงสุดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะไซส์ต่อไปก็จะเป็นไซส์ L นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดนะคะ แปลงด้วยกันนะคะ ทำมูลค่าสูงสุดต่อวันนะคะ จะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนท่านที่เป็นนักธุรกิจของจริงเลยนะคะ แล้วก็อยากจะทำจนประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดนะคะ ท่านซื้อ เอ็กซ์ แอล ไปเลยค่ะ ค่ะ การลงทุนก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบสาม บาทนะคะ ซึ่งท่านจะมีพอร์ตนะคะ หรือว่าที่ดินให้ถึง สิบห้า แปลงนะคะ ค่ะ ก็สามารถเลือกนะคะ พี่บุญมี
อืม
สามารถเลือกเลยว่าตัวเองอยากได้แปลงไหน
อืม
ราคาเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับไปซื้อที่ดินไม่แตกต่างกันเลย แล้ววันหนึ่งนะคะ เมื่อเอ่อตัว เอ่อ มูลค่าของที่ดินของท่านนะคะ เมื่อท่านทำธุรกิจไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะ มูลค่าจะขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งท่านสามารถเข้าไปดูนะคะ ในแพลตฟอร์มของ ITS ได้เลยค่ะ ว่าตอนนี้แต่ละแปลงของท่านหรือแต่ละพอร์ตของท่านแต่ละถุงเงินของท่านนะคะ มีเงินอยู่ในนั้นเท่าไหร่ ถ้าจะขายนะคะ ค่ะ จะมีมูลค่าให้เสร็จสรรพเหมือนกับท่านเทรดหุ้นยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้โห วันนี้ได้มาเจาะลึกในเรื่องข้อมูลและรายละเอียด
ค่ะ
มากมายเลยนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับในระบบอัจฉริยะ ITS เนี่ย สิ่งที่ผมเห็นชัดเจนมากที่สุดนั่นก็คือการรักษายอด การรักษาสิทธิ์ ทุกไซส์นะครับ ทุกไซส์รักษายอดรักษาสิทธิ์เพียง สองร้อยสิบสาม บาท
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านไหนซื้อไซส์ใหญ่ก็จะได้เปรียบ
เท่านั้น
จ่าย จ่ายการรักษายอดเท่ากันแต่เงินในกระเป๋าต่างกันเยอะเลย
<laughs> เออ
เพราะว่าการลงทุนในครั้งแรกต่างกันใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็คือไซส์ S ไซส์ M ก็จะเหนื่อยหน่อย ไซส์เอ็กซ์
อืม
แอล กับไซส์ L ก็จะสบายหน่อยค่ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่าคือเหนื่อยเท่ากัน แต่ว่าผลตอบแทนต่างกันตามมูลค่าของเงินที่ลงทุนค่ะ
อืม อืม
ตัวนี้ คือโบนัสของการขายลิขสิทธิ์ในระบบ ITS นะคะ เรามีให้นะคะ เป็นไปไม่ได้ที่เราเข้ามาทำธุรกิจแล้วจะไม่ได้ตังค์ใช่ไหมพี่ ไม่มีตังค์แล้วเราจะอยู่ยังไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสมาชิกแล้วเราแนะนำคนอื่นนะคะ
อืมใช่
เขาซื้อไซส์ไหนค่ะ เราจะมีโบนัสนะคะ ในส่วนนี้เป็นโบนัสค่าแนะนำค่ะพี่บุญมี
เออเล่าให้ฟังหน่อยครับอยากฟังซะแล้วครับอยากฟัง <laughs>
นะคะ โอเคค่ะ ถ้าไซส์ S นะคะค่ะ ที่มาเอ่อคนที่มาต่อถัดจากเรามาซื้อกับเราเราเป็นผู้แนะนำนะคะ เขาซื้อไซส์ S ไปนะคะ เงินจะตอบแทนกับเราในส่วนที่ยังไม่หักภาษีนะคะ จะได้มาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์ M นะคะ จะได้ค่าตอบแทนในการแนะนำอยู่ที่ หกร้อย บาท ถ้าเป็นไซส์ L จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ แล้วที่บอกว่า เอ็กซ์ แอล น่าสนใจ เพราะว่า เอ็กซ์ แอล อะค่ะ จะคืนมาให้นะคะ ทั้งหมด สามพัน บาททีเดียวค่ะ
โอ้โหเยอะเลยนะครับเนี่ยเท่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจนะครับที่ที่ประทับใจเพราะอะไรครับจ่ายแบบเรียลไทม์
ค่ะ ใช่ค่ะ โอนให้ทันที
โอ้โห ครับ
ค่ะ
เวลาที่สมัครเสร็จสรรพเนี่ย จะจ่ายแบบเรียลไทม์
ค่ะ
แล้วการรักษายอดที่ผมดีใจมากที่สุดก็คือรักษายอดแค่สองร้อยสิบสามบาทต่อเดือนนะครับ
ค่ะ
ที่มันแตกต่างและเห็นภาพชัดเจนนั่นก็คือมันได้ใช้ ระบบอัจฉริยะ ITS เนี่ย
ค่ะ
แบบไม่มีลิมิตขีดจำกัดไม่มี
ค่ะ อ่า
นะครับไม่มีแบบไหนโค้ชปุ้มสื่อสารนิดหนึ่งครับว่าอยากฟังตรงนี้
คุณพี่บุญมีทราบได้ยังคะว่าตัวแพลตฟอร์ม ITS น่ะใช้ทำอะไรได้บ้างเมื่อสมัครเป็นสมาชิกไว้แล้ว
เอ้ยยัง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  ยังไม่ทราบข้อมูลครับอยากฟังครับอยากฟัง
อ่าค่ะ ก็สามารถนำไปใช้เติมเงินโทรศัพท์นะคะ ค่ะ ก็ทั้งของ ดี แท็ก ของ True Move H นะคะ แล้วก็ของ เอ ไอ เอส นะคะ ที่เป็นซิมเติมเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเติมรายวัน รายชั่วโมง รายปี รายเดือน ได้หมดเลยค่ะ
อืม
เพื่อนเงินหมดเมื่อไหร่ เพื่อนไม่ต้องเดินไปหาตู้บุญเติม ไม่ต้องเดินเข้าเซเว่น ไม่ต้องเดินเข้าแบงค์เพื่อโอนเงินค่ะ
อืม
ทำธุรกรรมผ่านมือถือในระบบ ITS ที่เราโหลดไว้แล้วค่ะ ซึ่งไม่เปลืองเนื้อที่ในการจัดเก็บมากนะคะ
อืม
ใช้แค่ไม่ไม่เท่าไหร่เองอะค่ะ ค่ะ ถ้าอยากทราบต้องลองโหลดมาดูนะคะ พอโหลดมาดูแล้วจะได้สมัครเป็นสมาชิกของเรามามาต่อสายงานของเรานะคะ
โอ้โห โอ้โหรู้สึกดีใจ ดีใจเลยนะครับวันนี้คลิปนี้รู้สึกว่าเออเออ
ค่ะ ค่ะ นอกจากจะ นอกจากจะใช้เติมเงินให้เพื่อน เติมเงินให้ตัวเองอย่างของปุ้มเองอะค่ะปุ้มรักรักษายอดคือซิมปุ้มอะค่ะ
อืม อืม
จะใช้ใช้อยู่สองซิม ทั้งซิมเก่าเราก็เสียดายเนาะเลขสวยเราก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนฝูงเราก็รู้จักซิมนี้แล้วก็
อืม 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 อืมอืม
เก็บไว้นะคะค่ะ เก็บซิมนี้ไว้ให้มี
อืมอืม
ใช้เป็นเบอร์โทรเข้านะคะ อย่างเดียวเลยนะคะ
อืม
ก็เดือนละสิบบาท ถูกมาก
โอ้โหมันถูกจัง
แล้วก็สามารถรักษาไว้ได้ล่วงหน้า
อืม
สาม เดือนคือ เก้าสิบ วันค่ะอันนี้คือของของทุกค่ายเลยนะคะ
อืม
เหมือนกันหมดค่ะ
อืม
คือเอาซิมเดิมนะคะ ไปเปลี่ยนเป็นซิมเติมเงินรักษายอด แล้วเราก็เติมในระบบ ITS ของเราเองนั่นแหละค่ะ
เติมทีละเท่าไหร่ครับ
สิบ บาท
โอ้โห
พุ่มเติมล่วงหน้าไปเลยสามเดือนค่ะ
<laughs> เออเห็นเห็นแล้วมันประทับใจนะครับถูกมากๆอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเอาไว้รับสายอย่างเดียวเพื่อป้องกันไม่ให้ขาดการติดต่อกับคนอื่นๆที่ว่าเขาไม่ได้โทรหาเราบ่อยๆนานทีปีหนเขาก็ยังจะรู้จักแต่เบอร์เก่าอยู่
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
แต่ในเบอร์ใหม่อะค่ะพุ่มใช้ทุกอย่างเลย เน็ตไม่อั้น
อืม
ห้าจี นะคะ สี่จี
อืมอืมอืม
ถึง ห้าจี ไม่ลด speed แล้วก็ท่านประธานบอกว่าในอนาคตอะค่ะถ้ามันขึ้นเป็น
อืม
หกจี เจ็ดจี เราก็จะแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะเราจะไม่ยอมลด speed
อื
นะคะสมัครครั้งเดียวใช้เน็ตฟรีตลอดชีวิตเอาไหมคะ
ม อืม อืม เอาครับโอ้โหอย่างนี้ไม่เอาได้ยังไงสำหรับคลิปนี้เราก็ขอแบ่งปันท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ